คิดเหรอว่าจะเอาชนะโอเบรอนตรงนี้ได้น่ะรับไปซะ อืมหนีไปไหนคิดว่าจะรอดโอเบรอนตรงนี้พ้นกันเหรอ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Mobile นะครับ เขาคงจะด่ากันในใจกันหมดแล้วแหละว่า <laughs> มึงหายไปไหนมาตั้งนาน คือยอมรับตามตรงว่าหลังจากที่อัพ patch มาได้สักพักหนึ่งเนี่ย เหมือนรู้สึกว่าเกมมันจะเป็นอุปสรรคในการทำคลิปหลายๆอย่างมากผ่านอีมูก็เลยต้องใช้เวลานานกว่าจะกลับมาเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายก็ลบตัวเกมแล้วก็โหลดใหม่ อ้าวกลับมาลื่นเหมือนเดิม โอเค อาจจะเป็นเพราะว่าเกมสะสมไฟล์ขยะอะไรมาเยอะ แล้วก็พอลองเคลียร์บ้างก็เออพอช่วยให้แบ่งเบาภาระได้บ้าง ก็เลยทำให้เรากลับมาทำคลิปเกมนี้ได้ต่อนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็เหมือนเดิม ในเมื่อมีหุ่นที่ถูกใจตัวเองออกมาก็ต้องขออนุญาตเบียด <laughs> เบียดไปกี่รอบแล้วไม่รู้ แต่ช่วยไม่ได้อะหุ่นตัวนี้มันตาตึงใจผมมากๆ เพราะว่าอีกเกมนึงมันทำบั๊กเอาไว้แถมไม่ยอมแก้สักที ก็เลยขอมาซบไหล่พี่จีนในการทำหุ่นตัวนี้นะครับ จริงๆวันนี้ผมจะเอา ไอ ดี ของคนอื่นมาทำแต่ว่าก็ขออนุญาตย้อนกลับไป ไอ ดี ตัวเองเพื่อเปิดมาสักการะบูชาใน ไอ ดี ตัวเองก่อนนะครับ มาจริงๆในวันนี้ผมจะไปรีวิวใน ไอ ดี อื่นนะครับ แต่ว่า เออหุ่นหน้าตาหล่อเท่ขนาดนี้ไม่มีใน ไอ ดี ก็น่าจะเสียชื่อนะครับ ขอเปิดเอาเลิกเอาชัยคำๆแล้วกัน แค่เปิดไว้ใน ไอ ดี ตัวเองเฉยๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมาก ยังไงก็สุด การันตีอยู่แล้ว แต่อยากมีประดับไว้ ไอ ดี สักอันหนึ่งเอาไว้เล่นขำๆ โอ้ ยังไงเกมนี้คือเราอยากได้หุ่นอะไรก็ วางแผนไว้แต่เนิ่นๆนะว่าจะซื้อตั๋วอะไร เฮ้ยโหได้เศษมา ตอนนี้เราผ่านไปสามสิบไข่นะครับ การันตีอะไรที่ผม มีอยู่ไม่มีนะครับ เพราะว่าตู้แม่งเป็นตู้แบบ S Limited แบบเดียวกับ Area Review ที่เราเคยเปิดอะ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้สแต็กร่วมกัน ถ้าเกิดว่านี่คือเปิดแบบ สตาร์ท ตั้งแต่ศูนย์เลย เอ ผ่านไปแล้วน่าจะประมาณห้าสิบไข่มั้ยเออห้าสิบไข่ห้าสิบไข่เพราะว่าผมซื้อมาประมาณร้อยยี่สิบพอดี ถ้าถ้าออกไวก็ ดี แต่ไม่น่าเป็นไปได้ อ่าเดี๋ยวเช็คก่อนเพื่อความปลอดภัย อ่าโอเคพาไปห้าสิบไข่จริงด้วย อ่าต่อ เฮ้ยเฮ้ยโหลดอะไรโหลดอะไรโหลดพีเหรอ <laughs> ไม่ว่าเกมนี้มันคงไม่ใจดีอะไรกับเราขนาดนั้นหรอก เออ นั่นแหละหลอกโหลดผีโหลดผีอย่าไปเชื่อมันอย่าเชื่อมัน <laughs> ไม่มีแล้วครับเกมนี้เปิด ระหว่างทาง ตกใจ <laughs> เชียร์คอนต้า โอเคไปต่อ ได้เชียร์คอนต้ามาก็ยอมรับตามเดิมก็คือไม่เล่น ไอดีนี้ไม่ได้คุณแบบว่า ลูกรักไม่ก็หล่อเท่เท่านั้น โอ้โหแม่งมาทั้งพี่ทั้งน้องเลยทีนี้ <laughs> จะหมดตู้แล้วครับเออหมดตู้อยู่แล้วแหละ เปิดกาชาเกมนี้ก็เหมือน ซื้อ ซื้อหุ่นตัวหนึ่งไปเลยอ่ะ โดนที่ออกรัวๆออกสามดาวสองตัวไปแล้วไง รอบนี้ก็ คือได้เวลาขูดรีดไถให้เอาให้ถึงที่สุด อ่าหลังๆไม่โผล่มาละ ก็คือหมดโปรแล้วนั่นเอง โอ้ยังจะมีวิญญาณจิมกาคัตตอมมาให้เห็น โอเคครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะเปิดอีกสิบไขนะครับแล้ว ผมเนี่ยมีสูตรลับมาบอกทุกคนอีกแล้วครับว่าตอนนี้เราเปิดไปหมดหนึ่งร้อยยี่สิบไขเนี่ย ถ้าเราเปิด ไขเดียวใน ไขต่อไปเนี่ยออกแน่นอนครับ ไป ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเดี๋ยวลองดูอ่ะสามสองหนึ่ง โอ้แม่ง spoil <laughs> จะหลอกคนดูสักหน่อย <laughs> คนดูคงบอกเชื่อก็บ้าแล้วโอเคได้มาละโอเบรอน แล้วก็เหมือนเดิมเลยเราได้ตัวคนขับมาโดยที่ไม่ต้องไปเปิดเพิ่มนะครับโหโคตรดีมาตามที่เห็นนี่ก็คือโอเบรอนหรือว่าโอเวอร์ออนของมาชิโร่โอ๊กจากภาค Gundam Walpurgis ซึ่งก็เป็นหุ่น S Limited ที่ต้องมาอยู่ใน ไอ ดี คนอื่นเนี่ยเพราะว่าเขาได้ทำการปลดขั้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เพิ่มระดับในการเล่นของมันได้อย่างมากเลยทีเดียวงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มาตัวโอเปรอนเนี่ยปัจจุบันก็มีในเกมหลักมาเป็นเวลานานแล้วซึ่งก็ปรากฏตัวครั้งแรกในภาค Cross Boost ก็ถือว่าความตื่นตาตื่นใจให้กับหลายๆคนมากเพราะว่าเป็นหุ่นในมังงะที่เรียกได้ว่านานๆทีมันจะได้ลงเกมหลักกับเขานะครับซึ่งพี่จีนก็เพิ่งเอามาลงมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็มาดูกันว่าของ Cross Boost กับในเกมนี้จะต่างกันยังไงนะครับจริงๆก็ยังไม่ได้เล่นหรอกแต่ว่าแค่ดูท่าอะไรมาจนจำได้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับอ่าอย่างแรกก็ beam สามนัดล้มเหมือนเดิมถ้าเป็นด้านหลังก็จะเป็น beam นัดเดียวล้ม ตัวนี้ความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าคุณจะฟันซ้ายหรือฟันขวานะครับ อ่ะนี่คือฟันธรรมดาแล้วก็ฟันข้าง เอาตายก่อนเดี๋ยวเอามาใหม่แต่สังเกตนะครับว่าถ้าฟันมันแอนิเมชันแบบเดียวกันหมดเลย อ่าอันนี้เป็น dash ฟันก็มีแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าเอา beam saber ที่ขามาใช้ด้วย ทีนี้ก็มาดู skill แต่ละ skill กันครับ skill แรก กดธรรมดาก็จะเป็นการเอาโล่กระแทกไปข้างหน้า ซึ่งก็จะกันกระสุนได้ด้วย ส่วนถ้าเป็นด้านหลัง ก็จะเป็นการเอา beam Mega Particle Cannon ตรงส่วนโล่เนี่ยยิงเป็นแบบกระจาย อ่า skill สองครับ เป็น unit เสริมของตัวโอเบรอนเอง ซึ่งก็คือยานเมซาร่าแต่ว่า unit นี้จะเรียกว่าคัสทีน กดธรรมดาก็จะเป็นการเสกออกมาตั้งป้อมยิงนะครับ กดด้านซ้ายด้านขวา ก็จะเป็นการขี่ไปยังพื้นที่ที่ต้องการจะไป หรือว่าทิศทางที่เราจะไปนะครับ ซึ่งความเจ๋งของมันอยู่ตรงที่ว่าเราสามารถกดขี่ยานแล้วก็กดอีกรอบหนึ่งเพื่อตั้งป้อมยิงได้โดยที่ ไม่เสียกระสุนนะครับ ทีนี้ก็มาดู skill สองด้านหลังครับ ก็จะเป็นการสวมใส่ ยานทำให้ตัวหุ่นนั้นทรงพลังมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็จะอยู่ในระยะเวลาจำกัด หนึ่งร้อย วิ ในร่างนี้จะไม่มีการเปลี่ยนอาวุธยิงใดๆ แต่ถ้าฟันก็จะมีเปลี่ยนนิดหน่อย แต่เหมือนเดิมเลยคือ ไม่ว่าคุณจะฟันแบบไหน ฟันธรรมดาหรือฟันซ้ายฟันขวาก็จะเป็นท่าฟันแบบเดียวกัน แต่ว่าถ้าเป็น dash ฟันก็ จะเป็นอีกท่าหนึ่ง เอาจริงๆทั้งท่าฟันทั้งหมดเนี่ยก็เกือบจะมาจากของคอร์สบูทั้งหมดนะครับ ทีนี้ก็มาดู skill แต่ละ skill skill แรกกดธรรมดา ก็จะเป็น Mega Particle Cannon ตรงส่วนโล่แต่อันนี้จะเป็นยิงแบบขนาดใหญ่แล้วก็เวลายิงออกไปก็จะเป็นแบบบุ๋มซึ่งสามารถกดซ้ายหรือด้านขวาเพื่อเอี้ยวตัวยิง Mega Particle Cannon ไปพร้อมๆกัน ออกมาในรูปแบบของปาด การที่มันยิงออกไปแล้วเป็น super armor ด้วยก็เป็นความสามารถปลดขั้น สี่ นะครับ ส่วนด้านหลังก็ จะเป็นการโยนโล่เข้าไปเพื่อ stun ศัตรูอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เรากด skill อะไรก็ตามแต่ที่มาจากตัวโล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Mega Particle Cannon หรือว่า ปาโล่เนี่ยมันจะมีโล่ป้องกันด้วยนะครับ ส่วน skill สองครับ มี สาม อย่างคือ กดธรรมดาก็จะเป็น pressure หรือว่ากางปีกออกมาเพื่อ stun ศัตรูแล้วก็กดดันซ้ายดันขวาเพื่อหมุนตัวลอยสูงขึ้นตามทิศทางที่เรากดไป แล้วก็เหมือนเดิมครับ สามารถกดเอี้ยวตัวแล้วก็กดปล่อย field อีกข้างหนึ่งเหมือนกับเหมือนกับในร่างแรกได้ เพื่อใช้ skill สองโดยที่ไม่ต้องเสียกระสุนเพิ่มนะครับ แล้วก็ความสามารถปลดขั้น ห้า ในเวลาที่เรากดขี่ยานหรือเวลาที่อยู่ในร่างคัสทีเนี่ย ถ้าเรากดเอี้ยวตัวก็ตัวของเราก็จะสามารถตัด track อีกฝั่งหนึ่งให้ไปเป้าเขียวได้อีกด้วยนะครับ ส่วน skill สองด้านหลัง จะเป็นการถอด unit คัสทีนออกเพื่อตั้งป้อมยิง แล้วก็ทำให้เรานั้นกลับมาเป็นร่างโอเบรอนเหมือนเดิม ซึ่งถ้าหากเรากด skill นี้เนี่ย นอกจากจะกลับร่างแล้วเรายังค้างร่างที่ประกอบกับคัสทีนได้อีกด้วย เราแบบแปลงร่างไปได้สักพักหนึ่งแล้ว อยากจะเปลี่ยนใจกลับไปร่างเดิมเพื่อเก็บหลอดเอาไว้ใช้ในรอบหน้าก็ กดปล่อยยานทิ้งเอาไว้แล้วก็รอเก็บร่างคัสทีนใหม่ จากที่เห็นท่าฟันกันไปแล้วก็คงไม่ต้องคาดหวังเรื่อง combo ฟันอะไรมากมายนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้แต่ combo ยิงอย่างเช่น กดยิงด้านหลัง กดยิงแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งด้านหลัง อ่ะอันนี้ก็ได้เหมือนกันกดยิงแล้วก็ตามด้วย skill สองร่างคัสทีนก็เหมือนกัน ไอ้เรื่องปืนไม่ต้องพูดมาก กดยิงแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งธรรมดากดยิง skill หนึ่งดันซ้ายดันขวา ด้านหลังก็ได้ หรือจะกดยิงปล่อย pressure กดยิงเอี้ยวตัวปล่อย pressure อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็อย่างสุดท้ายกดยิงแล้วก็ตามด้วยถอดยานออกมา แต่ผมเสียดายอย่างหนึ่งครับ ถ้าใครที่เคยดูคลิปหุ่นตัวนี้ในคอร์สบูทมาแล้วเนี่ย คุณน่าจะจำอะไรได้บางอย่างนะครับ สังเกตที่ตัวยานครับ นอกจากตัวแพ็คที่มันจะคล้ายๆกับเมซาร่าแล้วเนี่ย มันจะมีปืนตรงกลางด้านใน ซึ่งตามความจริงแล้วตรงส่วนเนี้ยมันควรจะเป็นปืนในร่างหลังจากที่ประกอบกับคัสทีไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ตามที่คุณเห็นนะครับ ไม่ได้เอาปืนนี้มาใช้ในร่างนี้ ก็ยังเป็นการใช้ตัวปืนแบบดั้งเดิมของตัวโอเวรอนเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ buff ม่วงๆที่คุณเห็นนั่นแหละครับ น่าเสียดายที่ว่ากิมโมสีขาวในเกมนี้เป็นเพียงแค่ของประดับ ไม่มีดีบง debuff แบบเหมือนในเกมหลัก debuff ที่ว่าก็คือถ้าหากศัตรูเข้ามาอยู่ใกล้ๆในระหว่างที่เราเปิดร่างนี้ครับตัวหุ่นของอีกฝั่งหนึ่งก็จะช้าลง จริงๆเกมพี่จีนนี่เรื่อง debuff อะไรก็ไม่น่าจะพลาดอยู่แล้ว แต่พอมาตอนนี้ดันไม่มีซะงั้น ก็เลยเป็นจุดที่น่าเสียดายของตัวโอเวรอนทีนี้ก็ ulti ครับ ulti ง่ายๆเข้าใจไม่ยาก เอา Mega Particle Cannon ยิงแล้วก็เป็นปุ่มขนาดใหญ่ การกด ulti ก็ทำให้เราได้ร่างคัสทีมมาใช้ฟรีๆด้วย ก็ตามที่เห็นครับว่า ตัวโอเบรอนเนี่ยมันก็จะอ้างอิงจากตัวคอสบูทมาซะส่วนใหญ่ แต่ว่ามาดัดแปลงให้เป็นในเวอร์ชั่นเล่นได้ในเกมนี้ วิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรเหมือนกับในคอสบูทเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้ประกอบกับคัสทีนก็พอ เพราะว่าของเกรียนๆเนี่ยมันก็อยู่ในร่างนี้ทั้งหมดเลย ดีที่ว่าตัวร่างนั้นมันสามารถตั้งป้อมยานเพื่อเก็บร่างเอาไว้ใช้ในรอบหน้าได้เร็วขึ้นด้วย อารมณ์คล้ายๆกับ Double O Riser ของเกมหลักนะ ถ้าเป็นในเกมพี่จีนแม่งสลับเป็นว่าเล่น แต่โดยรวมแล้วก็ประทับใจ อย่างนั้นก็เป็นหุ่นที่แบบว่ามีอาวุธยิงหนักหลายอย่าง มีของป้องกันตัว เวลามีคนเข้ามาหาใกล้ๆ เวลาที่อยู่ร่างโอเบรอนธรรมดา ก็เลี้ยงตัวเองให้ได้อยู่นานๆ พอได้ร่างปั๊บก็เอาทุกอย่างที่มียิงให้หมดก่อนกลับเข้าร่างเดิมนะครับ หลักการเนี่ยกับในคอร์สบูทเลย งั้นเดี๋ยวเราก็ไปหาเรื่องกับบอทกันดีกว่าสำหรับทีมที่เราจะไปลงครับ นี่ไม่ได้อะไรมากหรอกครับ ตามธีมหุ่นเหมือนที่ผ่านๆมา มีโอเบรอนที่เป็นหุ่นพัฒนาต่อจาก ดีโอก็ต้องมี ดีโอด้วย ส่วน ไอ้ นิว เอฟ นี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้สองตัวบนนะ แต่แค่เออก็อยากทำทีมคอร์สบูทอะในเมื่อสองตัวนี้ก็เคยเป็นหนึ่งในทีมที่เขาหยิบมาใช้บ่อยๆ ถ้าหากยังไม่โดน nerf อะนะ เราก็จะเอาทีมนี้ไปลงกัน เราบอกเลยว่าตั้งแต่ไอ้ที่มันปรับใหม่อะไรสักอย่างมาเกือบทุกตาก่อนเริ่มเกมอ่ะผมจะโหลดช้ามากตอนแรกอะผมนึกว่าเป็นที่ วี พี เอ็น ผมก็เลยแบบเออรอให้ วี พี เอ็น มันเน็ตดีกว่านี้หน่อยแล้วค่อยเข้ามาเล่นแต่ไม่ใช่สรุปมันเป็นที่ตัวอีมูเนี่ยแหละที่มันรันแล้ว <laughs> ไม่ทันไอ้พวกที่มันลื่นกว่าเราผมก็เลยหาวิธีแก้มาหลายถ้าเป็นเดือนอ่ะกว่าจะแก้ได้อ่ะสุดท้ายก็ต้องแลกกับลบเกมลงใหม่ แล้วก็ปรับภาพให้โลทุกอย่างเหมือนเดิม ถึงกลับมาเล่นอย่างนี้ได้ โอ้ถ้าเกิดเป็นตอนแรกๆนี่นรกกว่านี้อีกคือ <laughs> พื้นบั๊กแบบตอนคลิปที่ผมทำแรกๆอ่ะอุ๊ยกันไม่ทัน โอเคใส่ยานพร้อม นี่ปาดเลย ใช้ใช้เข้าร่างนี้ปั๊บเอาบีมปาดอย่างเดียวก็ได้แล้วนะ นี่ปาไม่โดนอ่ะปาดอีกรอบนึงโอเค ถอดยานทิ้งเลยก็ได้ไม่โลมากไม่โลมากกลับมาจะได้ใช้ร่างยานได้บ่อยๆไงเออ นี่ใครใครอยู่นิ่งๆก็อ้าวใครเข้ามาหาครับอ้าว อืมชนขวิดเลย เสียดายท่าฟันพี่พี่แกไม่ได้อะไรแบบ ลงรายละเอียดอะไรมากอะ เข้าใจแหละเขาคงอยากให้ทำเป็นหุ่นยิงแบบจ๋าๆมั้ง เพราะว่าพอเข้าร่างยานไม่ใช่ดิเข้าร่างคัสทีแล้วแบบ มันทรงพลังจริงอะ อืม ไม่ทันเอาตายอยู่ดี <laughs> ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นบั๊กเลยนะเคยแบบคุยกับเจ้าของ ไอ ดี อยู่ว่าเออทำไมอยู่ดีๆกดเนี่ยเสร็จปั๊บแล้วก็กดอีกได้อีกรอบหนึ่งโดยที่มันไม่เสียกระสุนตอนแรกคิดว่าบั๊กแต่เปล่า แม่งคือสิทธิพิเศษ ของ skill สองตัวนี้เลย คือแม่งกดแล้วไม่เสียกระสุน แบบกดต่อได้เลยอ่ะ ควีดนี่ นี่เนี่ยอัดหน้าถ้าใครไม่ตั้งตัวใครถ้าแบบเข้าเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ก็น่าจะถูกใจ อืม อย่างเงี้ยแหละอุ้ยเกือบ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 นี่กันได้โชว์โชว์โชว์ว่าไอโล่มันบล็อกได้จริงๆนะครับ ยกโล่อะไรก็แล้วแต่ อยู่ล่างไหนก็ด้วย เอาเอาเลยนี่แหละอย่ามาดูถูกโอเบอรอนของฉันนะนะนึกว่าแบบพี่จริงเขาขยันขยันกลับมาทำ ลงเสียงตัวละครในเกมนะสรุป แม่งขยันลงแต่แบบหุ่นภาคซีอย่างเดียวอะ ตัวอื่นนี่ไม่มีเลย ลมไฟฟ้าลมไฟฟ้า ตีเนี่ยยิงทัน ตั้งป้อม โอเค เอาจริงๆนี่กระสุนไอยานี่ก็ใหญ่เอาเรื่องอยู่นะ นี่ควิดควิดควิดโชนี่กันได้ด้วย ดีที่ว่าเรายิงอะไรสวนไปด้วย skill อะไรก็แล้วแต่ มันได้เปรียบตรงที่ว่ามีโล่กันข้างหน้าด้วยก็คือทำให้เราสามารถยิงสวนได้เลยทันที เอาติด คอสทีนโอเคตายซะ ไม่รู้ชะตากรรมเดียวกับในคอร์สบูทหรือเปล่าคือในคอร์สบูทไอ้ร่างหุ่นอ่ะมันพอเล่นได้แต่ ทำ damage ยากถ้าเกิดว่าแบบอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้สมยอมให้หรือว่า เราเก่งๆจริง ต้องรอใส่ คัสทีนก่อนนะถึงจะไปไล่ใส่เดี่ยวเขาได้บ้างแต่ของเกมนี้ก็แบบร่างปกติก็ ดูแลตัวเองพอแบบว่าไปวัดไปวาได้แล้วร่างยานก็เกียนสมคำล่ำลือครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาเล่นกับคนต่อ โอเคเอาลืมไปไม่ไม่ต้อง <laughs> ชี้หัวเอ้าเอาเปิดมากูเจอบอทเลยเหรอ กำลังจะทักอยู่พอดีเลยว่าอยู่ในไอดีตัวเองตั้งนานไม่น่าจะเจอบอทในไอดีคนอื่นหรอกมั้งแม่ง <laughs> สมบอลปาก ตอนนี้ที่หลายคนก็น่าจะรู้ว่าตอนนี้ผมไปหนีไปเล่นอีกเกมหนึ่งมา ก็ด้วยเหตุผลง่ายๆครับ ถ้าผมจะเข้าเล่นเกมนี้ทีหนึ่งคือหนึ่งต้องมานั่งปรับคอม แล้วก็มานั่งเซตเปิด วี พี เอ็น อะไรหลายอย่างยุ่งยาก แต่ถ้าเกิดเข้าไอ้สกาไอ้ไม่ใช่สกาย Star Wars เนี่ย มันแค่เปิด Steam แล้วก็เข้าเล่นได้เลยอะ lag บ้างแต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นแบบเปิด วี พี เอ็น แต่เชื่อป่ะ ผมว่าเกมนี้ ping สักร้อยห้าสิบมันไม่ มันยังไม่หนักหนาเท่าเกมนั้น ping แปดสิบเก้าสิบอะเกมนั้นคือด้วยความที่เกมมัน speed มันไว
攻め込まれる前に少しでも有利な状況を。
ถ้าเกิดกดอะไรที่มันไม่ติดทีนึงคือก็เสียเปรียบอะ และยิ่งเกมนี้กับ เอ่อ Star Wars ใช้ระบบ ping แบบเดียวกันคือ ไม่ว่าคุณจะ ping เยอะขนาดไหน คนที่ lag คือคุณคนเดียว ถ้าคนอื่นเน็ตดีเขาก็เน็ตดีตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเกมนั้นก็คือแบบจะเสียเปรียบ เวลาที่แบบว่าแม่งเอ่อสมมุติคนไม่ไม่ต้องคน ไม่ต้องคนจีนหรอก คนญี่ปุ่นน่ะเล่นกันส่วนใหญ่ คนจีนน่ะมีแหละ แต่ว่าคนญี่ปุ่นครองครองตลาดอยู่ไงตอนณตอนเนี้ย ก็แบบว่าจะได้เปรียบกว่าเรานิดนึง ไปละ นี่ไม่โอ๊ยโดนโดนโดนอยู่โอเค นี่นะยิงอัดหน้า นี่ขี่ยาน แล้วก็ยิงต่อ โอ้แม่ง เอาจริงๆแม่งเกรียนจริงๆนะเนี่ยแบบ คือยานมันไปแล้วนะ ยานแบบ ไม่รู้แล้วไม่รู้ไม่ชี้ แต่พอกดยานอีกทีแม่ง เราไม่ได้เราไม่ได้เสียกระสุนเพิ่มเลย เออว่ะผมลืมอวดอีกอย่างหนึ่งเพราะผมไปลงเกมใหม่ด้วยมั้ง ก็เลยกลับมาทำ step แบบที่ทำได้เหมือนเดิม ก็คือไอ้กระโดด แล้วก็ไม่ step ก่อนแล้วค่อยกระโดดได้ทำให้แบบว่าเพิ่มเราในการเล่นมากยิ่งขึ้น เออมันจะบ่นเมื่อไหร่มึงจะใส่ยาน <laughs> ด่าตัวเองไม่มีอะไร เออมัวแต่โม อ่าเหมือนเดิม เปิดฟิว เอากดไม่ติด เอา boost หมด ลืมลืมลืม อะไรคิดว่าแบบผมไปเล่นอีกเกมหนึ่งมาตอนนี้ จะใช้นิสัย เสียๆจากในเกมนี้ไม่ได้ ไม่มีทาง เพราะเกมนั้นแม่งก็ ด้วยความที่เป็นเกมจีนอ่ะ แม่งแม่งใช้นิสัยเหมือนกันเลย แค่ เพิ่มเติมคือ speed เกมนั้นมันไวกว่าเท่านั้นเอง อยากได้ลังว่ะ ขออนุญาต โอ้โหโห Psycho Flare ไม่มี <laughs> อันนี้มันคือ อันนี้มันคือ Mega Particle Cannon ไม่จริงๆ ถ้าเกิดมันเอา Psycho Flare มาใส่เป็น ulti ด้วยนะ แม่งก็แต่งกว่านี้มาก แต่เหมือนจะไม่มี โดดตัดแท็ก ปล่อยฟิว นะปล่อยยานต่อไม่โดน อุ๊ย ใครวะ ใครอยู่ข้างหลัง ขอจีอ่อง เอ้ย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 แม่งปล่อย ulti ป่ะไม่ใช่ อืม อ๋อไงจ๊ะขี่ยาน ตั้งป้อมไม่โดนแม่งอยู่สูงไป อืมอ่าแน่แน่อ่าการเก่งการเก่งโอ้แล้ว ตามตามไม่นี่เลยภาษาพวกหุ่นที่ มันยิงบีมกระจายอ่ะ อยู่ยิ่งใกล้ยิ่งแรงเอาลืมไปมันมีอีกร่าง ร่างถอดหัว โดนปะไม่โดน <laughs> แล้วคุณดูองศาในการปัดของบีมดิแม่งแม่งหักแม่งหักแบบ จังไรอยู่นะ <laughs> คือตอนแรกอ่ะ มันจะปาดไปข้างหน้าก่อนแต่พอแบบเป้าหมายมันนิ่งสักแป๊บหนึ่งตัวแทนที่ตัวบีมมันจะอยู่นิ่งอยู่กับที่ กลายเป็นว่าเราอะหักบีมให้มันโดนศัตรูแบบตรงๆได้อีกทีหนึ่ง แม่งเลยแบบว่า
戦いは
การปาด โดยโลของตัวนี้แม่งอันตราย กดอีกรอบหนึ่งเจอบอร์ดนี่ฮานะเอ้ยโอเคตอนนี้ถ้าคุณเห็นไม่ว่าทั้งข่าวหรือว่าเออตอนหน้าเข้าหน้าเกมเมื่อกี้คุณจะเห็นรูปหุ่นปริศนาแต่ว่ายังไม่ได้เข้าเกมแล้วตอนนี้นะครับซึ่งหุ่นตัวนั้นก็คือคู่หูของ Immortal Justice ที่จะเข้ามาในอีกไม่ช้าอย่าง Rising Freedom จาก Gundam Seed Freedom นั่นเองอ่าพูดแบบว่าไม่อวยเลยสักนิดนึงเลยครับว่าเป็นเกมแรกที่สามารถเอาคู่หูจาก Seed Freedom เข้ามาได้ก่อนเพราะว่าอีกเกมหนึ่งยังเป็น Rising Freedom แล้วก็ไปอัพหาเหวอะไรก็ไม่รู้ซึ่ง Rising Freedom ก็จะมาพร้อมกับ patch เดียวกับ Oberon เนี่ยแหละแต่ว่าโชคดี Oberon เข้ามาก่อนก็เลยได้ทำคลิปก่อนเดาว่าคงไม่พ้นที่จะเป็น Super Limited หรอกมั้งเกมนี้หุ่นอะไรที่มันเท่ๆก็จัดเป็น Super Limited ได้หมดนะครับอ่าบอร์ดอีกแล้วครับ
準備か。
อีกไม่นานก็เดี๋ยวก็เอา Mighty ตัวอื่นมาแหละมั้งอย่างที่ว่าพูดถึง Freedom ปั๊บแม่งมาอยู่ในทีมเลยที่จีนอะไรที่เป็น Seed จะเอาเข้ามาก่อนหรือว่าจะใส่เสียงพากย์อะไรเขาทำได้หมดสมก็เป็นประเทศที่รักพากย์ Seed จริงๆแล้วดูอย่างมาชิโร่โอ๊กของผม พี่แกมีเสียงมาหลายเกมนะครับมีแค่เกมนี้เกมแรกอะที่ไม่มี โอเค ใส่ยาล่างก่อนแล้วกันอยากใช้เนี่ยแต่คุณดูตอนนั้นมันหันนะ เนี่ยมันมันจะหักมันจะตอนแรกมันจะเลี้ยวไปตาม ที่ที่เราไปครับแต่พอสักพักหนึ่งตัวเรามันจะเลี้ยวไปแบบตรงๆแล้วก็โดนอยู่ดี <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ย ถึงบอกครับว่าแบบเป็นบีมปาดที่แบบมีประสิทธิภาพมากๆถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่ตั้งใจหลบคือโดนแน่ๆอุ้ยกดไม่ทันไม่ทันโอ้โหอุตส่าห์จะปาดตีเซลจากระยะไกลสักหน่อย ไปคาสทีน นี่รอต่อ โอ้โอ้โอ้ อ้าว
お前を殺す。
เฮีย <laughs> ฮีโร่ยุยทำไมถึงทำงี้ ฮีโร่ยุยดีนายเพื่อตัวเองขาดตัวเองเป็นบอทนะเนี่ย ซีโร่เคยบอกให้นายทำอะไรอย่างนี้เหรอวะ นี่แหละลงโทษลงโทษซีโร่อืมบีมใหญ่ ใครยิงใครยิงใครยิงโอเคไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็ไปต่อ อาปาด โอเคอันนี้ไม่โดนไม่โดนเอง นี่ <laughs> แม่งไม่หักหักหักโคตรหักโคตรเชี่ยเลยเดี๋ยวเววโอเคโอ้ยมันหักแม่งโดนยิงสวนเลย คิดเหรอว่าจะเอาชนะโอเบรอนตรงนี้ได้น่ะรับไปซะ อืมหนีไปไหนคิดว่าจะรอดโอเบรอนตรงนี้พ้นกันเหรอ เบียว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 นิดหน่อยเบียวนิดหน่อยสนุกกบอลนั่นแหละ มันก็หลายคลิปตอนที่ไปนั่งเล่นในดีตัวเองก็เจอคนบ่อยแล้วไงโอ้โหแล้วกูหันไปทางไหนเนี่ยหันเริ่มเริ่มงงทิศทางแล้ว ขอปาดทีนึง นี่แล้วก็เอาถอดยาไม่ทันอีกแล้ว ตั้ง สรุป สรุปอุตส่าห์ใส่ดีโอมาแบบว่าเผื่อจะเจอคน จะได้เล่นมุกแบบว่าโอเวอรอนใส่เกาะดีโออะไรอย่างงี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าอย่าอย่าละอย่าละอย่าละ ติดเล่นมากไปหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอยานมา โอ้โอ้โอ้ เซบิเกลนี่มึงเอาใหญ่นะเซบิเกลนี่หุ่นที่ buff มาแล้วแบบว่า เพิ่งเห็นนานๆทีเองมั้งที่แบบว่า นี่ใส่ยานต่อเลยที่แบบว่าหุ่นหุ่นที่อัปเกรดจากคอร์สไอเพชรฟ้าไปเป็น limited คือแบบว่าแตกต่างจากตอนที่เข้าเกมมาแรกๆมากอะ มีอีกหลายตัวนะที่ว่าปรับใหม่แล้วโคตรน่าเล่นอะ อ๋อลืมไปมีอีกตัวหนึ่งที่แบบเลื่อนระดับวิงสโนไวท์พีลูด
見事。
ผมก็อยากทำพวกหุ่นเก่าๆที่มัน rework นะแต่กูบิดเข้ามากี่คลิปแล้ววะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปปิดท้ายรายการกันครับโอเคครับก็จบไปครับสำหรับตัว โอเบรอนหรือโอออนนั่นแหละจาก Mobile Suit Gundam Walpurgis ที่ได้ชื่อว่าเหนือขั้นกว่า ดิโออย่างน้อยอ่ะถ้าเกิดใครที่แบบว่าอ่านมังงะหรือว่าตามเกมที่มันมีหุ่นตัวนี้ก็น่าจะต้องหลงไหลตัวนี้อย่างน้อยแหละเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าหุ่นแม่งเท่ทั้งเพลงแล้วก็ดีไซน์หุ่นของมันเองใครที่ยังมีใจอยู่ก็อยากจะให้รีวิวหุ่นหรือว่า request อะไรก็สามารถส่งกันมาได้ของไม้เช่นเคยไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ